เวลาในชีวิตเหลือน้อยไม่รู้ว่าความตายเนี่ยจะมาพรากชีวิตเ่าไปเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้จะไม่ตายพรุ่งนี้จะไม่ตายนะสิ่งที่มีอยู่หมดไปเลยไม่มีคุณค่าแล้วเมื่อความตายมาถึงนะดังนั้นอะไรเป็นความดีความงามเร่งทำทำซะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะตายเมื่อไหร่สบายใจโอดสร้างความดีมาเยอะแยะ,ยะมหาศาล และวิธีวางจิตก่อนตายไม่ต้องไปนึกอะไรให้นึกถึงลมหายใจเข้าออกพอแล้วอย่างเดียวพ้าตถาคตัดอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสําหรับพวกเธอทั้งหลายเอาจิตมารู้ลมหายใจก่อนตายทำให้ได้